แหวนเม็ดใหญ่มากเลยนะเพชร
เออแต่เหมือนที่เราเตรียมมาเราก็
เออ ของเราจะขนาดไหน
ชินหวานมากเลย
เตรียมไปให้เราก็เตรียมมาให้แฟนเรา
ครับพี่
เออ ไปสามสองหนึ่ง
อ่าเป็นไงบ้างเห็นคู่
มาลูกรักของข้า
สวัสดีครับพี่
เห็นคู่เมื่อกี้แล้วเป็นไงบ้าง
จ้า
น่ารักมากครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้มีเขาเรียกว่าหัวหน้าสมาคมคนและครอบครัวมาหลายคนเลยนะครับ
เอออาทิเช่น
ใครบ้างใครบ้าง
มีพี่มาวินนะครับแจ็คแฟนฉัน
อ่า เออ
แล้วก็คุณชินชินวุฒิอ่าเราก็เป็นเพื่อนกับทุกคนอะ
เออ อ่า
เห็นก็ดีใจนะเพราะชินเจอมาตั้งแต่อายุสิบแปดอะ
เด็กๆเออ
ตั้งแต่เขาเฮี้ยวๆอะจนถึงทุกวันนี้โอ้โหน่ารักมากครับ
เออ
เออ
ชินครับ
แล้วเราจะอยู่ในสมาคมนี้ด้วยไหมหรือว่าเรายังเข้าไม่ได้
เข้าเมื่อไหร่สมาคมนี้
ไม่ได้ครับผมให้เกียรติอาจารย์ผมครับ
ใครคะ
ป้องนวัดครับ
อ๋
อุ้ย
อ
ผมรออาจารย์ผมไปก่อนครับ
ก็คือเขาไปเมื่อไหร่
คุณป้องนวัดครับอาจารย์ผมครับ
เขาไปเมื่อไหร่เราไปเมื่อนั้นเหรอ
เออ
ผมจะเป็นลูกศิษย์ครับผมจะไปก่อนอาจารย์ไม่ได้ครับ
เออ เออเออ
รออาจารย์ไปก่อนครับเดี๋ยวลูกศิษย์ค่อยตามนะครับ
เออเขา
เดี๋ยวคุณป้องมาหกโมงเย็นพี่รอถามครับ
เออ
เออ
อาจารย์ไปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมตามไป
เขาสอนวิชาอะไรเราเราบอกไป
เออ
โอ้โหเขาเขาเรียกว่าระดับเขาเรียกว่า
ปรมาจารย์
อยู่อันดับหนึ่งของบ่วงบ่วงโซ่
ห่วงโซ่
ตัวอาหารเลย
บ่วงโซ่อาหารระดับ
นักล่าเหรอ
โยดาไม่ใช่นักล่าพี่ยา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 
เออ
ไอ้พูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์ถึงแกแกชอบดีเอ็มมาหาผม
อ่า
อ่า
ไอ้กี้เวลาพูดถึงกูพูดดีๆหน่อยสิวะ ใช่พี่พูดเล่นนะครับพี่ป้องครับ
เราเหมือนเนี่ยเราเหมือนอะไรกับพี่ป้องเหมือน
เออ
ครับ
ตรงไหนพี่ป้อง
ถ้าเหมือนกับอาจารย์ป้องก็คือเป็นคนที่รักพ่อรักแม่เหมือนกันครับ
อ่า
อ่ารักพ่อรักแม่นะครับแล้วก็ทำงาน
เออ
อ่า
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เลี้ยงหลานครับอ่านี่คือที่เหมือนกับพี่ป้องนะครับ
อ๋อ
เลี้ยงหลานอย่างเดียวเหรอ
เออ
ถ้าเรื่องงานเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้หรอกครับเพราะเขาเล่นละครดังทุกเรื่องครับ
อ่า
ส่วนผมเล่นหนังเจ๊งทุกเรื่องครับพี่ ใช่ครับพี่
แล้วเราเอาเงินไปอย่างเราเนี่ยพี่ป้องเขาให้ครอบครัวของเราให้ใคร
ผมรอเลี้ยงหลานครับพี่
อ่า
อ่าผมให้แม่ผมครับ
เออ
ให้แม่แล้วก็รอเลี้ยงหลานครับเพราะว่าเมาส์กำลังจะมีลูกครับ
อ๋อ
อ่า
ใช่ครับก็เก็บเงินไว้ให้หลานให้แม่ครับ
เออเออ
อ่าพอเราเห็นลิลลี่กับชินเขาจะแต่งงานกันแล้วเราอยากมี
ดีใจพี่น่ารักนะเมื่อกี้ดูเขาอะคือเพราะว่าชินกับลิลลี่ผมก็เห็นชินมาตั้งนานแล้ว
เออ
อืม
แล้วลิลลี่เขาก็น่ารักอะเวลาใครมีแบบว่าความรักที่ดีอะเราก็อิ่มเอมนะพี่เออเราดูแล้วก็ดีใจอะ
เออ
อ่า
น่ารักดีเราก็รอไปเล่นกับลูกเขาแล้วกัน
อ่าแล้วเมื่อไหร่เราจะมีความรักดีๆบ้าง
เออ
ยัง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 พี่เราอะ
โอ้ยยังไม่ได้ถามเลย
ไม่ความรักที่ดีเราอาจจะมีแล้วแต่ว่าเราไม่ดีเอง
เออ อ่า
อ่า แต่ผู้หญิงดีทุกคนละ
อ่า
แต่เรามันไม่ดีเอง
อันนี้คือคือเข้าตัวเองก่อนเลย
อ่า ไม่ไม่ไม่เรื่องเรื่องเรื่องจริง
เออเออ
เรื่องจริงคือผู้หญิงที่ผ่านมาเขาดีหมดละ
อ่า
เออ
เพียงแต่ว่าเราเนี่ยมันไม่ดีเองอะ
อ่
อ่าแล้วอ
อ่า
า
ย่างที่ผ่านมามันยังไง
ลืมไปแล้วอุ้ยน้ำลายไหลโทษโทษโทษน้ำลายเป็นเม็ดเลย
เชชูเชชูหยิบเรามีเชชู
น้ำลายไหลเมื่อกี้เป็นเม็ดเลยน่าเกลียดมาก
เรามีเชชูมีเชชู
ไม่เห็น
น่าเกลียดมากน้ำลายไหลอะ
ไม่เป็นไรกล้องจับไม่ทัน
ฮะ
กล้องจับไม่ทัน
หิวไงอยากดื่มเครื่องดื่มแล้ว
อ่า
อ่า อะไรพี่อะไร
ยังไม่ทันจะว่าอะไรเลย
อะไรต่อ
เมื่อกี้ที่นิกกี้บอกว่าความรักที่ผ่านมา เออ
นานไปแล้วพี่มาสัมภาษณ์ผมช้าไปเดือนหนึ่งอะ
ก็เราไม่อยู่ให้ใจต่ำ
เออ
ถ้าพี่ผมลืมแล้วจริง
เลย
เออ
ถ้าเดือนที่แล้วผมจำได้
เออ
ลืมแล้วลืมแล้ว
ตอนนี้คือลืมไปแล้ว
ทำไมทำไมทำไมเหมือนน้ำตามาเป็นไร
ลืมลืมว่ามันดีหรือลืมว่ามันไม่ดี
มันดีพี่
เออ
อ๋อ
มันดีน้องเขาก็น่ารักครับ
เออ
น่ารักทุกอย่างครับพี่ใช่ครับ
ทำไมน้ำตาคลอเป็นไรนิกกี้น้ำตาคลอ
อะไรครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตาคอไอ้ตาผมมันแดง
อ๋อ
อ๋อ
เส้นเลือดในตาแตกเรื่องจริงเรื่องจริงเส้นเลือดในตามันแตก
ใครต่อย
ขยี้
อ๋อ
ขยี้เอง
ขยี้แรงไป
เออ
มันแตกเพิ่งไปหาหมอมาเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่ได้เศร้าไม่ได้นอย
อ่ะไม่อยากไม่งั้นเดือนที่แล้วเราร้องไห้ไหมครับ
ไม่มีร้องไห้ครับพี่
เออ
เออ
ไม่มีร้องไห้พี่เพราะว่าเคยร้องไห้ไปแล้ว
อย่าน้ำตา
เคยร้องไห้เกิดมาร้องไห้ไม่กี่รอบเองเคยร้องไห้เป็นรอบรอบที่แล้วแล้ว
อ๋อ เออ เออ
ไม่
ไม่ลองแล้ว
แล้วไหนแล้วไหนมัน
ไม่ไม่ไม่ร้องไห้ทุกรอบ
เออ
ร้องไห้เป็นบางรอบเคยร้องไห้ไปแล้วพอกัน
เออ
เออ
อ่าอ่า
อ่ะแล้วแล้วเราจะเริ่มต้นใหม่ยังไงอ่ะ
ไม่เริ่มพี่ไม่สบายสบายเลย
เออปล่อยแล้ว
ทุกทุกวันนี้มองชีวิต วันต่อวันพี่
เออ
ไม่มองล่วงหน้าห้าวันเลยเอาแค่วันนี้ผมมีความสุขอะไรผมพอละ
ก็ทุกวันนี้ปล่อยจอยไปแล้วเหรอ
ปล่อยจอยพี่ วันต่อวันเพราะพี่หูอะไรอะ
ปล่อยจอยไง
เอาแค่วันต่อวันพอพี่ไปไปคิดล่วงหน้าไม่ได้เดี๋ยวเครียด
ช่วง
เอา
เออ
ช่วงเดือนที่แล้วมีปล่อยจอยไหมคะ
อะไรครับพี่
ช่วงที่ช่วงเดือนที่แล้ว
ปล่อยจอยปล่อยจอยพี่ผมปล่อยตัวแบบชิลเลยอะเหมือนหมาหลุดออกจากโซ่เลยอะ
ฮะ
ใช่พี่ใช่พี่
ทำไมเราถึง
ทำไมรู้สึกแบบนั้นอะ
เปรียบว่าเป็นหลุดจากโซ่
รู้จักโซ่พี่เพราะว่าผมแบบว่าถ้าเกิดมีแบบมีแฟนหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบว่ามี
มี
ที่ดึงไง
อ๋อ
ใช่พี่พอหลุดออกจากโซ่เมื่อไหร่แล้วก็ ไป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 
แปลว่าช่วง
อ่า
ไปไปไป
ช่วงที่มีแฟนเราไม่เคยหลุดออกจากโซ่เลย
ไม่เคยพี่เคยแยกเขี้ยว
อ่า
อ่าไม่เคยกัดพี่แค่
เออ
ขู่เจ้าของนี่เหรอ
ขู่คนอื่นสิ
อ๋อ
มีมั่ง
เออ
ใช่
ไม่ใช่เพราะเรื่องขู่คนอื่นมันถึงเป็นเรื่องเป็นราวใช่ปะ
อู้พี่ถามผมช้าไปเดือนหนึ่งถ้าพี่ถามเดือนที่แล้วผมจำได้นี่ผมลืมแล้วจริง
จำไม่ได้
แม
มันจะลืมไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆลืมลืมลืมแล้ว
กว่าเราจะคบกว่าเราจะจีบโอ้โห
โอ้โหลืมไปแล้วดิช้าไปเดือนนึงอะ
จริงปะเนี่ย
ลืมไปแล้วจริงลืมแล้ว
สาบานต่อหน้าไฟ
โอ้ไม่ได้เลยเดี๋ยวฟ้าผ่าตรงนี้
ตอนนี้ไปอ่ะตอนนี้ถามตรงตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้าง
ลืมไปแล้วพี่ สภาพจิตใจโอเคครับพี่ happy มีความสุขครับ
อืม
เออ
ใช่ครับ
เออ
เออ
ไม่เครียดครับพี่ไม่มีเรื่องเครียดเลยตอนวันนี้
อ่ะนิกกี้
เหมือนผ่านมาเยอะใช่ไหมนิกกี้มันผ่านมาเยอะแล้วเราเลยรู้ว่าเราต้องจัดการตัวเองยังไง
ครับพี่ มันก็ผ่านมาเยอะมันก็อยู่คนเดียวมันก็ไม่ลำบากใครอะพี่เออ
เออ
เออ
นิกนิกกี้งง
มันอยู่คนเดียวมันก็สบายดี
ที่แล้วได้เรียนรู้อะไรมั้งคะ
กับงง
ครับพี่
เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วได้เรียนรู้มุมมองความรัก
ผมก็เรียนรู้มาตลอดชีวิตของผมว่าผมอยู่คนเดียวดีแล้วไม่ต้องเอาตัวเองไปให้คนอื่นแบบเครียด
เออ
คนอื่นมีภาระ
เออ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามตรงอยู่คนเดียวจะคิดว่าอยู่กี่เดือน
ครับพี่
อยู่คนเดียวกี่เดือน
จริงๆผมอยากอยู่นานนะ
เออ
อืม
เออ
จริงจริง
อันนี้ไม่อยู่ใน YouTube นะจะพูดมาอย่างเงี้ย
จริงไม่ไม่จริงจริงจริงๆอยากอยู่นานแต่ว่าบางทีแบบว่าคนเราบางทีมันมาไม่รู้ตัวไง
เออ
อ่า
อ่าบางทีมันก็ตั้งว่าอยากอยู่นานแหละบางทีพอเจอเรื่อยๆเจอเรื่อยๆเจอเรื่อยๆเอารักอีกแล้ว
อ่า อ่ะ
เออ
เออ
อ่าใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออ
ถูกไหมล่ะทุกวันนี้ก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่า บอกตัวเองว่า
อยากอยู่คนเดียว
อย่าเพิ่งรักอย่าเพิ่งรัก
แล้วมันทำได้ไหม
เออ
ก็ถ้าถ้าเจอบ่อยเดี๋ยวก็จะรักแต่ว่าถ้าเกิดเจอไม่บ่อยมันก็จะไม่รักอ่า
เออ
เออ
เราเป็นคนรักคนง่ายไหมคะ
แปลว่าสำหรับ
อะไรพี่
เราเป็นคน
รักคนไม่ง่ายหรอกพี่แต่ว่าบางทีแบบว่าถ้าเจอบ่อยๆเจอกันเยอะๆบางทีมันผูกพันไงพอมันผูกพันบางทีเรารักแบบไม่รู้ตัวไง
อืม
เออ
อ่า
อืม
อ่า
แล้วตอนนี้มีเริ่มพันผูกยัง
ไม่มีไม่มีพี่ยัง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 
ไม่เพราะว่าเราจะมาทุกเทศกาลไงนี่มันจะเขาดาวเขาดาวปีใหม่แล้ว
มันจะเหงาไปไหมล่ะ
ไม่เหงาพี่ปีนี้อยู่กับแม่กับยายครับ
เออเลิศ
อ๋อ
เพราะว่ายายอายุเก้าสิบสามแล้วครับไม่เคยเข้าดาวกับยายเลยครับก็เลยคิดว่าปีนี้อยู่กับยายก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่ายายจะอยู่ได้เข้าดาวอีกกี่ปีก็เลยเดี๋ยวปีนี้ล็อกตัวยายกับแม่ไว้แล้วครับ
ไม่ได้เข็ดใช่ไหมคะ
ครับพี่
ไม่ได้เข็ด
ไม่เข็ดเลยพี่ผมแบบว่าไม่เข็ดเลยพี่
อืม
เออนิกกี้แล้วที่เราบอกว่าที่เราบอกข้อเสีย
ผมไม่เข็ดครับพี่
ที่เราบอกข้อเสียเราเราเราเสียแต่ว่าผู้หญิงดีหมดเนี่ย
คืออะไร
ผู้หญิงดีหมดพี่
แล้วเราจะไม่แก้ตรงนั้นหรอ
มันก็คือพยายามแก้แล้วพี่แต่ว่าบางทีพอเราแก้แล้วเราก็รู้ตัวว่าแบบว่าเอ้ยเราไม่ชอบตัวเองตอนนี้หรอวะ
เออ
อะไรเงี้ยพี่ว่าเราทำงานอะไรพี่เราทำงานเราแบบกึกกึกกักกักไง
อืม
อ่า
เออเวลาเราเกรงใจอะเรากึกกึกกักกักไงอืมแล้วก็พอเราไปดูงานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
เออ อืม เออ
เราก็ดีอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องแบบให้ใครมาลำบากกับเรา
อืม ไม่งั้นพี่ถามนิกกี้กับคำว่าเจ้าชู้นิกกี้ว่าห่างตัวเราหรือใกล้ตัวเรา
อืม
ห่างกันเยอะเลยพี่
อืม
อ่ายังไงบ้าง
ใช่ครับผมนี่เป็นคนอบอุ่นครับพี่
เออ
คนอบอุ่นครับ
อ๋อใกล้ชิด
อ่าผมคนอบอุ่นครับเจ้าชู้ไม่ใช่ผมเลยนะครับ
อ้าว
เออ
เออ
เจ้าชู้นี่น่าจะเป็นป๋องกพลครับ
โอ้
อ้าว
อ่าแต่ผมเนี่ยภาพลักษณ์เจ้าชู้เฉยครับ
เออ
อ่า
เออ
สังคมใส่ร้ายผมครับ
อ๋อ
เออ
สังคมแบบว่า
แต่เขาบีบคั้น
ใช่สังคมเฟคนิวครับ
fake news fake news
เออ
สังคมแบบว่าผมคนน่าสงสารนะ
อ่า
เออ
สังคมแบบ
อะยังไง
ร้องไห้ไม่ได้หยิบทิชชู่ก่อนแป๊บนึง
ทำให้ผม ทำให้ เหงื่อเหงื่อพี่
เอา
สังคมทำทำให้ผมดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้อะ
เออ
อ่ะจะชู้จะชู้เออจะร้องไห้เออ
ทั้งจริงแล้วผมไม่เจ้าชู้อะ
เออ
เออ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 
ใช่ไหมล่ะเออเป็นงานนะพี่
อ่าอ่า
อ่ะน้ำตา
อ่า
จะชู้
ไหลน้ำตา
มามา
อ่าร้องไห้นะอ่าเออ
ไหลซับหน่อยซับ เออเอาอย่างนี้แคป
เก็บ
ก็คือ
แคปแคป
เออ
ไม่ชอบเลยเนาะคำว่าเจ้าชู้เนี่ย
เออนั่นแหละ
เออ
บางทีเป็นงานพี่ผมก็
เออ
เออ
นิกกี้โดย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 รอบข้างเราเขามีครอบครัวกันหมดแล้วว่าแล้วเราก็โสดคนเดียวเราเรายังไงบ้างกับชีวิตตรงเนี้ย
ปักสั่นปักสั่นปักสั่น
พูดอะไรนะครับ
ร้องเลย
คนรอบข้างเรามีแฟนมีลูกมีครอบครัวหมดแล้ว
เออ
ไม่พี่ดีใจ
เออ
ดีใจกับแจ็คดีใจกับทุกคนพี่ผมเห็นลูกแจ็คก็แบบน่ารักครับ
เออ
น่ารักผมเห็นลูกใครก็น่ารักดีพี่แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ไม่
ไม่อยากมีแบบตัวเองบ้างเหรอ
มันก็ถามว่าอยากมีไหมเมื่อก่อนมันก็อยากมีพี่แต่ตอนนี้มันถ้าไม่มีมันก็คงไม่เป็นไรอ่ะก็คงไปเล่นกับลูกแจ็คไปเลี้ยงลูกเมาส์ไปเล่นกับหลานได้พี่
เออ เหมือนแบบมันไม่ใช่เวลาของเราอะเนาะ
มันก็ยังไม่มีอะพี่อืม
เออ
ความรักมันทำให้เราเป็นคนอีกคนหนึ่งไปเลยไหมคะ
ไม่ไม่พี่มันอย่าอย่าไปโทษความรักอะเราต้องโทษตัวเราเอง
เออ
<laughs> ใช่พี่มีความรักมันก็ดีนะพี่ชอบไปถามให้ผมโดนด่าเนี่ย
เออ
เออไม่มีไม่มีพี่เออ
เออ อันนั้นตอนนี้ถ้าจะมีสาวๆเข้ามาเรารู้สึกยังไงบ้าง
open ไหมเปิดไหม
เป็นน้องพี่จะเป็นน้องโอเคอ่า
ให้เป็นน้องอย่างเดียวเลย
ถ้าเป็นน้องโอเคเพราะมันเป็นปมผมนะไอ้นี่คือเรื่องจริงนะ
อ่าอ่าอ่า
คือผมอะอยากมีน้องสาวพี่แต่แม่มีผู้ชายล้วน
อ่า
อ่า
ทุกคนในบ้านก็เป็นผู้ชายหมดอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าโอเคเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยอยากมีน้องหมดอยากเป็นอยากมีน้องสาว
อ้าวเหรอ
ใช่พี่เป็นปมว่าเกิดมาไม่มีน้องสาวอะมันอยากมีอะ
อ่า อ่า
ใช่พี่ถ้าเป็นน้องสาวโอเคแต่ว่าถ้าแบบว่ารักกันอย่าพึ่งดีกว่า
เออ
อ่
อ่า โอเค
แม่พูดพูดมันหล่อมาก
า
เออโอเค
แม่งคนด่าอีก
ขอบคุณค่ะ
โอเค
<laughs> ได้พี่เนี่ยเนี่ยครับ